สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาร้านเติม ยู ซี เกม pubg Mobile นะครับทีมแนะนำเป็นร้าน Top Up Gamer เลยนะครับผมเพราะว่าถูกกว่าการเติมเองในเกม สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเติมรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะทางร้านใช้บัตรเลเซอร์แท้นะครับทางร้านยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเช่น Free Fire อาร์ โอ วี แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับหากสนใจนะครับแอดไลน์มาได้ที่ ไอ ดี แอท topupgamer นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะรีบๆไปเติมกันนะทุกคน
คนออกก็น่ากลัว
โอ้ยสองตี้ปะนะ
เมื่อกี้ตอนที่
อุ้ยสามสามปะนะ
เฮ้ยเพื่อนขอบอกกระบอกหนึ่งเดียวเฮ้ย
นี่อยู่ข้างล่างข้างล่าง เอ็ม โฟร์
มันมันมาจากไหนอะหลังคาเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันอยู่หน้าผมเนี่ย แล้วเพื่อนวิ่งออกไปพอดี
ที่ออกเลย
Marked a location.
มันออกกันหมดแล้ว
เออเสียงวิ่งออก
ออกยับเลย
ติ๊บติ๊บติ๊บรับรับรอรอลงแล้วตัวหนึ่งระวัง
Marked a location.
เอามันหมดดิ
เอาเลย
ตัวหนึ่ง
ใครมาติ่มอยู่เนี่ย
ทำไมทุกคน จัง
เฮ้ย แล้วตี้เราตึงจัง
แล้วผมไม่มีปืน
พลาดไม่ได้สักตัวเสียใจว่ะ
เฮ้ย บอทไม่ตาย ทำไมมันมันอย่างวะเนี่ย มันที่ไม่โดนยิง
ตีเราตึง มันเกิดโดนตัว
ข้างหน้ามีเสาปะ มันฉีกออกแถบการ์ดไปแล้วอ่ะ
สามแยกมี
อ่าอ่าอ่า
จับแยกยิงกันอยู่เนี่ย ยิงบอท
กำลังไป
ไม่มันก็ไอ้พวกนี้แหละโดดมาแล้วโดดออกเหรอ
อุ้ยพี่หน้าน้องมีตัว
อุ้ยข้างบนข้างบนเพิ่งโดดลง โหเพียบเลยอ่ะ มันโดดลงมาใหม่อ่ะ ในอุโมงค์มีคนนะ บ้านเหลืองมีนะ ฟ้าฟ้าหลังหัก ระวังหลังหัก
ชิบหายกระสุนน้องหมดพี่ เชี่ยกระสุนหมดมันมีสองตัว
เรียบร้อย ที่ไม่มีสโคปไกลแล้ว
โอ้อยู่สามแยก แต่เลย
น้องดึงได้อยู่นะ
สามแยก
ไปบ้านมีดึงไม่ได้
マークに向かって。
ใช่ตรงบ้านมี ใครออกได้บ้างอ่ะฮัลโหลแซมแซมไปไหน
เนี่ยวิ่งตัวอยู่ วิ่งซ้าย
ล่วงไปแล้ว
เฮ้ยพี่น่าจะดึงได้ว่ะ
น้องหนึ่ง ดึงได้ดึงได้พี่เล่นแบบ
เฮ้ยไม่ได้ละ
แบบว่าไม่วะ
น้องสอง หมดปะ
ซ้ายซ้ายน้องหนึ่งซ้ายน้องหนึ่งซ้ายน้องหนึ่ง
อ่าน็อกอยู่มา
ไอ เหลือเหรอ
มีอีกมีอีกข้างบนอ่ะบนเขาอ่ะ แซมข้างบนสุดเลย
แล้วว่าหิน
Watch out!
ดันเลยดันเลย
I'm recalling a teammate.
โดดเข้าอุโมงค์เลยก็ได้นะ
มาลงไปอุโมงค์ละ
อ่าโดดเข้าอุโมงค์เลย
มาลงเข้าอุโมงค์ละ
Thanks.
ได้
ยัดอุโมงค์เลย
มาลงอุโมงค์มาลงอุโมงค์
ถ้ากระสุนไม่หมดนะเมื่อกี้น่ะ
แซมหน้าเขามี เออ หมดตี
ไม่ต้องเกิด
มาลงอุโมงค์ไปชุบ
อยู่ใน
เออมันเข้าอุโมงค์แล้วก็ออกมาเลย
อืมได้เข้าอุโมงค์แล้วออกมาชุบ
ปาดศูนย์เกี้ยงหมดแล้ว โอ้โหศูนย์เกี้ยงหมดแล้ว
ศพเบอร์สามยังไม่มีใครเก็บนะ
โดนตี้อยู่สามแยก
ว่า
สามแยกยิงอ่ะ
อุ้ย
เออไปยิงมาแล้ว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 
กระสุนเหลือสองแม็กอะ
เมาดิเฮาคือสองร้อยห้าสิบ
ตรงนี้หินนี้
Watch out!
ต้องดันเข้าแคปการ์ดอะขอกระสุนหน่อย ต้องดันเข้าแคปการ์ดอะปะ
ไม่เอามันเหรอ
จะไปเอามันนี่แหละ
หัว
อืม ห้ามลวงละกัน อ้อมไกลก็ได้ฟะอ้อมฉีกซ้าย
เนี่ย
หัวบนก็มา
ไกลเลย
ชิบหายละ
พี่ซ้อนอยู่พี่ซ้อนอยู่ โหเล่นของ เล่นอย่างนี้เลยเหรอดูถูกกันเกินไป เออสวย
เฮ้ยใครเจ็บเฮ้ยใครเจ็บ เฮ้ย
หลังหินพี่หลังหิน
ที่ไหน
หลังหินดึงเพื่อนอยู่ข้าง
前方に敵がいるよ。
แซมมาได้ก็
มันดึงเพื่อนอยู่
ดึงเหมือนกัน
ช้าหน่อยทีมช้าหน่อย
พี่มียาปะขอยาขอยา ดึงเสร็จละ
น็อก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 
มียาปะ
ไอ้ยมันน็อกทั้งสองเลยนะไอ้หลังหินอ่ะ
แค่นั้นเละ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยกูอีกแล้ว กูอีกแล้วกูอีกแล้ว
ล็อกล็อก เฮ้ย
แค่จะมาเอายา
มันล็อกกะ
ไม่น็อกไม่น็อก
มันนอกอะ
เฮ้ยเขานึกว่าล็อกเขาเลยยุดยิงแล้วน่ะ นี่เนี่ย
Marked a location.
ยาให้กู
มันไม่ดันมันก็ถอยอะ
เฮ้ยอุโมงค์มาดิ
ไหวปะ
เพื่อนหลังเข้า
เออ
สวย
หลังเข้ามี หลังเข้าเต็มเลยหลังเข้าเต็มเลย
อ๋อเห็นแล้ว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 เพื่อนไม่ต้องไม่ต้องขึ้นสูงไม่ต้องขึ้นสูง ถอยลงมาถอยลงมาถอยลงมาไม่ต้องขึ้นสูงถอยลงมาถอยมาอีก
ถอยไม่ได้วะผมไม่มีไฟผมไม่มี
ใจ
ที่เดิมเลย
ที่เดิมเลยผมจะตายแล้วผมไม่มียาวะ
ห้องมันชุบกันไหนอะ
ไปไหนอะบ้านเหรอบ้านชุบเหรอ
เออบ้านชุบลงมาอีกตัวนึงนะเหลืออีกตัวเดียวให้
มันต้องเหลือสองดิ
พันแผล
ต้องมีคนชุบคนหนึ่งแล้วก็
ก็ ยิงไป
เบอร์สี่มายาที่ผมเบอร์สี่
เออใช่ ใช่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 
หรือว่าอะไร
ล่าสุดผมเห็นตรงนี้แหละ
Watch out!
แล้วก็โดดไปแถวอุโมงค์คนหนึ่ง
นะฮะ
โอชุบไปอยู่ไหน
เอาปะจะมาปะเดินให้
กำลังเดิน
ผมเดินกับเบอร์หนึ่งอยู่
ไปไหนวะเนี่ย
ดีนะเฮ้ยโอ้โหขอเลยก้อนเนี่ย
นี่เนี่ย ยายางหลัง
โอเค thank you มันอุโมงค์อ่ะเพื่อน มันโดดลง แถวๆนี้แหละ
Watch out!
แล้วไอ้ตัวชุบมันอยู่ไหนวะเนี่ยเออไปเถอะปะ
วงมา
ยาก็ไม่ค่อยมี
เห็นละ
แล้วมันเนียนมาชุบได้นะเอาเรื่องจัด
เอ เค ที่ไม่เล็งแม่ง ยิงจะหมดแม็กก็ไม่โดน
สุดแต่กระสุนกระจายเค
มันต้องเล็ง เอ เค มันต้องเล็งอย่างเดียวเลย
อืมเคต้องขึ้นสโคป
ไปเก็บของตัวเองได้ไหมเนี่ย
เจอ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 หน้าหินหน้าหิน
จะอยู่ให้ไหมเนี่ย
Watch out!
น็อกหนึ่ง มีข้างหลังนู้นอีก
Watch out!
หลังไกล แซมขึ้นไปอยู่อยู่มองว่ามันดึงกันหรือยังวะ มันน่าจะยังมาแต่มันน่าจะมาแต่
ไม่มีคนขี่มา
ย้ำย้
น่าอยู่ที่อยู่ตัวที่เดียวกันเลยอีกตัวหนึ่ง
เออเออหรือเปล่าวะ
ตายตายตาย
นอน
มีสุนฟ้ากันไหมเนี่ย เฮ้อ
ขวา
マークに向かって。
ฝั่งนี้ ขวานี่ขวานี่ขวานี่ขวาอีกแถวสามแยก
พอมันเข่าอ่ะ
แถวสะพานอะเออบนเขาอะ
ล้มแล้วไปเลยวะคน
หลังหิน
Watch out!
กดยิงไม่ออกเออ
หน้าเขาน็อกหน้าน็อกหินมาน็อกนะ
อันนี้ตัวใกล้มันก็อ่าโอเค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 
หน้าน็อก ตัวใกล้น็อก
หลังหินเจ็บอ่ะมันไม่โผล่มาแล้ว มาสามเข้า
Marked a location.
สามก็ออมไปแล้ว
สวย
เอา
ตายเลยไหม
ตายเลย
ตายเลย
มันตี้เดียวกันอ่ะทำไมมันมองแบบซูมเหมือนแบบจะยิงกันเลยเมื่อกี้อยากได้ปลายปืนครับปลายยาวไปได้คอมพีท
ผม
แล้วสรุปกระสุน ยู เอ็ม พี โอ้โหไม่มีไม่มีใครเล่นเลยเหรอ
อืมมาเจอหามาเจออะ
สักศพเลยอะไม่มีใครเล่นเลย
ตาท้ายไหมพี่ไม่ไหวละ
อ่าฮะ
จะอ้วกอะ
เหมือนกัน เดี๋ยวตาทาย
โอ้วงโคตรแรง
วงเล็กแล้ว
อ๋อ
ตาท้ายเหมือนกันตีสามแล้วนอนนอนนอน
แวะร้านค้าหน่อยละกันเกาะออกบล็อกก่อน
บ้านหน้ามีสิทธิ์
สเปรย์ไหมเนี่ย
ดูเงียบๆนะเนี่ย
มีปะ
ส่วน ยู เอ็ม พีไม่มีไม่มี
วงเล็กขนาดนี้ไม่ไม่เจอได้ไง
มิด
เนี่ยมันยิงกันไหนเนี่ยฟีดขึ้น
ในเมืองเหรอ
มิดมีมิดมี
มี
ใช่ใช่ เจอละ ตายเลย มีอีกตีหนึ่ง
มันยิงพี่หรือยิงกันเองวะ
มันยิงกันเอง มันบวกกันอยู่ เหลือกี่ตัวห้าตัว เฮ้ยชั้นบนมี ขอขอถมเน็ตก่อน
สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งขึ้นนะด่านฟ้ายังเพิ่งขึ้นนะ
ที่มันโดนมันโดน โอ้โห
สวยแล้ว
เชี่ยด่านฟ้า
ขอโทษก่อนทีมใจเย็น
มันไม่ได้อยู่ดาดฟ้านะตัวที่น้องยิงอ่ะมันอยู่ห้องซ้ายนะนั่นไงขึ้นไปละ
แล้วละ
แต่ผมโดนตัวดาดฟ้ายิง
แม่งสายแทงหลุดจังหวะโอ้
ไปสงครามระเบิดเพื่อน
ดาดฟ้ามีนะขวาพี่
หน้าต่างนี้มีเพื่อน
Watch out!
ต่าง เนี่ยเข้าไปดิ ต่าง
Watch out!
หน้าต่างซ้ายขวา
หน้าต่าง
ขวา ซ้ายล็อกซ้ายล็อก
เออเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เอา
เดี๋ยวเน็ตเดี๋ยวเน็ต
ตัดไปเลย
อู้
สวย
เอ๊
ไก่ ตาเมื่อกี้เจอคิมแต่ไม่ได้ยิงกันจบแล้ว